ราคา100 บาทนะครับ พ่อแม่พี่น้องก็พากัน เข้ามานะครับค่อนข้างหนาตานะครับวันนี้ ครับผมกราบสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ yutthapong Chanal ครับอยู่กับผมแอดมินยุทธเหมือนเดิมนะครับผมวันนี้พาทุกท่านเดินทางมาที่ ปทุมธานีนะครับผมมาดู ราคาทุเรียนนะครับผมที่ตลาดสี่มุมเมืองนะครับสวัสดีพี่ๆตลาดสี่มุมเมืองด้วยนะครับที่นี่พ่อค้าแม่ค้า ใจดีนะครับที่ตลาดสี่มุมเมืองนะครับผมมี บรรยากาศนะครับการซื้อขายมาให้ดูนะครับ วันนี้ คนเข้ามาค่อนข้างที่จะหนาแน่นนะครับผม ราคานี้นะครับผมยกเข่งนะครับยกเข่ง125 บาทนะครับหรือว่า50กิโลกรัมขึ้นไปนะครับผม125ครับ เดี๋ยวผมพาดูราคาก็แล้วกันนะครับอันนี้ไซส์ขนาดใหญ่นะครับ135นะครับผม ลูกใหญ่นะครับที่เป็นราคาส่งยกเข่งนะครับ บรรยากาศวันนี้คนค่อนข้างหนาตานะครับทั้งโซนเลยนะครับเป็น ตลาดทุเรียนนะครับขาย 24 ชั่วโมงนะครับที่นี่ตลาดสี่มุมเมืองนะครับผมขออนุญาตท่านเข้ามาถ่ายทำให้กับพ่อแม่พี่น้องนะครับ ท่านพี่ๆน้าๆได้รับชมกันนะครับที่นี่ มีทุเรียนขายนะครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับ อันนี้เป็นเบอร์ไหนครับเนี่ย อันนี้ขาย
อันนี้เป็นราคายกเข่ง
ยกเข่งนะครับอยู่ที่140 บาท50กิโลขึ้นไหมครับหรือว่าโอเคนะครับผมร้านนี้ผมว่าถ่ายทำบ่อยนะครับก็เลยให้กับได้ดูกันนะครับทั้งโซนวันนี้เพิ่งมาเป็นครั้งแรกนะครับปีนี้นะครับบรรยากาศก็คึกคักเลยทีเดียวนะครับเป็นทุเรียนจันทบุรีไหมครับ
ใช่ค่ะ
โอเคนะครับผม ขอบคุณนะครับก็ราคาเบื้องต้นผมก็ถ่ายลงไปแล้วนะครับก็หลายไซส์หลายราคานะครับเนี่ยเป็นร้าน ทั้งโซนเลยนะครับก็วันนี้พ่อแม่พี่น้องเข้ามาหนาตาเลยนะครับผม ตรงนี้ต้องบอกว่ามีตั้งแต่เบอร์เล็กนะครับเบอร์ใหญ่นะครับราคา ที่ผม ถ่ายลงไปนะครับก็ให้พ่อแม่พี่น้องได้ดูกันนะครับเห็นได้ว่านะครับ ทุเรียนจะเข้ามาเป็นคันๆรถเลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมพาเข้าไปดูด้านในกันแล้วกันนะครับอันนี้เป็นร้านเขาจะเตรียมของไว้เป็นเข่งๆเลยนะครับสำหรับ ลูกค้าที่เข้ามานะครับหรือใครที่สนใจก็ติดต่อตามเบอร์โทรเลยนะครับ ครับสวัสดีครับเป็นไงเหนื่อยไหมวันนี้ ไม่เหนื่อยเนาะสู้ๆสู้ๆนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในต่ออีกนิดนึง
แต่โลละ160จ้ะ
สวัสดีครับ
พูดไม่ได้ไหมจ๊ะ6 โลจ้ะ ได้ไหมคะ ขาย ไข่เจียว3 วันวันนี้วันสุดท้ายแล้วนะคะ ประมาณ3-4 โลพี่ พรุ่งนี้ก็จะโลละ150แล้วนะจ๊ะ เลือกได้เลยจ้ะอะไรนะคะ อะไรนะคะ คือให้หนูเลือกให้เหรอจ๊ะให้หนูเลือกให้ใช่ไหมจ๊ะ3 ภูนะคะ3 ภูใหญ่ๆเลยนะจ๊ะ
ถ้าเป็นฝั่งโน้นโลละ100ค่ะ
ตกไซส์โลเท่าไหร่นะ
ต่อไซส์โล140จ้า
140เบอร์กลางเท่าไหร่
ค่ะ การโลเอ้ยไม่ใช่ต่อไซส์ถ้าราคายกขึ้นเหรอคะ
ราคาส่ง
ราคายกขึ้น120
เข่ง120
ไข่เป็ด125จ้า
125นะครับกลาง25โอ้วันนี้ลูกค้าหนาตามากๆเลยนะครับสำหรับร้านนี้นะครับผม ร้านเป็นร้านของเจ๊ฟิล์มนะครับทุเรียนนะครับก็จะขายอยู่ประจำที่นี่นะครับที่นี่เปิดตลอด24นะครับ ราคาขายปลีกวันนี้อยู่ที่100 บาทนะครับผมในเข่งนะครับราคา100 บาทนะครับ พ่อแม่พี่น้องก็พากัน เข้ามานะครับค่อนข้างหนาตานะครับวันนี้ ถ้าดูห่างๆนะครับอยู่บรรยากาศนะครับท่านผู้ชมใครที่จะเข้ามานะครับก็สามารถที่จะเดินทางเข้ามาได้นะครับที่ตลาดสี่มุมเมืองนะครับผมเปิดตลอด24 ชั่วโมงนะครับที่นี่นะครับบรรยากาศตอนนี้ คึกคักคึกคักเลยนะครับ ทุเรียนก็ลูกสวยๆนะครับราคาก็ตามที่ผม แจ้งไปนะครับในช่วงต้นคลิปนะครับผม ลูกค้าเยอะนะครับวันนี้เข้ามาหนาแน่นนะครับยังเดินทางเข้ามาเรื่อยๆนะครับผม
โลละ100ค่ะ ถ้ารู้อย่างนี้ก็โลละ160จ้า โลละร้อยค่ะโลละร้อยนะคะบ้านเลยหนึ่งลูกค่ะ3 วันถึง4 วันนะคะ ขายเซลล์นะคะ
เป็นโปรโมชั่นต้อนรับสงกรานต์นะครับวันสุดท้ายว่าอย่างนั้นนะครับผม
น้องเพิ่งลงเมื่อเช้านี้พร้อมอย่างนี้เลย
นึกว่าจะเงียบไม่เงียบนะครับเจ๊
ไม่เงียบ
<laughs> นี่เจ๊ฟิล์มป่ะครับไม่ใช่เจ๊ฟิล์มแล้วนะอ๋อสวัสดีครับผมติดตามในเพจ นะครับผม ครับผม
อันนี้ โคโลโคจ้า
660จ้า
เอาไหมคะ
ใช่ค่ะ
ได้เล็กกว่านี้นะคะ
อ๋อ
ถ้าเล็กกว่านี้ก็จะเอาลูกก่อนนี่นะคะ
โอเคนะครับท่านผู้ชมครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามยุทธพงศ์นะครับบรรยากาศวันนี้นะครับฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับ yutthapong ด้วยนะครับผมวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับค้าขายร่ำรวยครับสวัสดีครับ